สวัสดีครับนะวันนี้นะเราจะมีขาตั้งกล้องมารีวิวกันนะครับผมขาตั้งกล้อง three in one นะฮะตัวนี้เป็น three in one เลยนะจ๊ะพี่จ๋าตัวนี้เป็น three in one นะครับผมสามารถใช้ตั้งมือถือไปถ่ายคลิปสายอินฟลูเอนเซอร์สายทำคลิปต่างๆ ต้องมีนะพี่ราคาไม่ได้สูงเลยจ้ะพี่จ๋าสามร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นเองนะครับผมสามร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นเอง แล้วก็สามารถตั้งกล้องได้ด้วยนะ ด้านหลังจะเป็นตัวตั้งกล้องนะกล้องตัวกล่องนะครับผม ตัวนี้ขาตั้งมีน้ำหนักนะครับผมรับประกันว่ายืดสูงไม่สั่นนะครับผมเนี่ยถ้าเราจะหมุนเราก็เอาแกนตรงนี้ขึ้นนะครับผมเอาแกนตรงนี้ขึ้นแล้วเราก็หมุนหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาไม่ติดล็อกนะพี่หมุนได้สามร้อยหกสิบองศาไม่ติดล็อกนะฮะ นะสามารถยืดได้แบบอ่า ยืดแล้วเราแบบตั้งโต๊ะอะฮะ ตั้งโต๊ะแบบถ่ายคลิปถ่ายกินถ่ายอะไรพวกนี้ครับถ่ายรีวิวตามร้านต่างๆได้เลย สำหรับสายแบบถ่ายคลิปตามร้านนะฮะ เราก็ปรับขนาดเอาเราต้องการกว้างขนาดไหนยาวขนาดไหนเราปรับได้ อันนี้คือ อ่าขาที่สั้นที่สุดแล้วนะฮะ ขาที่ตั้งโต๊ะจะเป็นแบบนี้นะครับผมสำหรับคนไหนที่ถ่ายคลิปแบบถ่ายคนเดียว ตัวนี้ผมแนะนำเลยเป็น three in one นะครับผม แล้วนะดูสิดูความแข็งแรงนะ มันจะมีล็อกตรงตรงไอ้ตรงที่นิ้วชี้ผมจับอยู่อ่ะมันจะมีล็อก เราดันลงมันจะก็จะก็จะแกลกพอดี ถ้าเราไม่ดันลงอ่ะมันก็จะโยกซ้ายโยกขวา เราต้องดันลงให้มันแกลกพอดีนะฮะ ไอ้ตรงที่มือผมหมุนอยู่ก็คือเราปรับระดับสูงต่ำอันนี้คือการเก็บนะฮะ เก็บก็คือเก็บขามือถือไปแล้วก็เอาตัวกล้องขึ้นมาตั้งแทน เป็นแบบนี้นะครับผม เนี่ยเราก็ปรับปรับไปเรื่อยๆตามความความที่เราต้องการ นี่คือความ ยืดนะครับผมยืดได้ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เมตรเลยนะ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เมตรแล้วไม่สั่นนะพี่ดูสิ คือปกติ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เมตรอะ ราคาถูกกว่าเนี้ยมันมักสั่นนะฮะ เพราะว่าขาเขามันไม่มันไม่มี น้ำหนักเท่าที่จะ ตั้งไว้อยู่ ส่วนตัวรีโมทเนี่ยเอาไว้ถ่ายรูปเวลาเราจะถ่ายรูปตัวเอง ถ่ายส่วนตัวเงี้ยฮะแล้วก็ใช้บลูทูธเชื่อมแล้วเราก็กดถ่ายตรงมือถือ ตรงปุ่มตรงไอ้ รีโมทได้เลยนะ โดยที่เราไม่ต้องกดที่มือถือนะครับผม ดูดูความสวยของเขานะเป็นสีดำนะ แล้วก็ เราก็ปรับปรับเรื่อยๆ ปรับขนาดเอาตามที่เราต้องการใช้นะครับผม ของตัวเนี้ยมันค่อนข้างดี แต่พี่ๆต้องซื้อไฟเพิ่ม เพื่อเวลาถ่ายกลางคืนเงี้ยจะได้สวยๆนะครับผม ดูดูความ ความสวยของเขานะฮะไม่สั่นเลยนะ แล้วก็ปรับเลื่อนลงเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยนะครับ แล้วอย่างก็คือเห็นไหมการข้อดีของตัวนี้คือการหมุนหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาสำหรับสายแบบ ไปถ่ายคลิปถ่ายวิวถ่ายคอนเสิร์ตถ่ายอะไรพวกเนี้ยแนะนำตัวนี้เลยนะครับผม ราคาแค่สามร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้นเองราคาค่อนข้างถูกนะพี่จ๋าแล้วก็หมุนหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาไม่ติดล็อกเลยนะฮะ ราคานี้ถูกมากนะพี่นะ เห็นป่ะนะ คือขาขยับน้อยมาก ขนาดผมหมุนแบบไม่จับนะ แต่ถ้าพี่ๆไปถ่ายจริงๆผมแนะนำให้จับขาไว้ เพราะว่าเวลาเราจับขาไว้ มันจะได้มั่นใจกับมือถือ เพราะมือถือเราก็แพงอยู่เนาะ เนี่ย หลังจากนั้นคือถ่ายเสร็จแล้วเราก็จะเก็บตามขั้นตอนเลยที่ผมทำให้ดูนะฮะ ต้องเก็บตัวมือถือก่อนนะครับ กับเก็บแบบนั้นฮะ ถูกแล้ว แล้วก็ปรับให้แน่นนะครับผม ให้เขาเก็บ แล้วนั้นเราก็มาเก็บตรงขานะครับ แต่สำหรับคนที่ที่จะเก็บเนี่ย เอา เอาตัวหมุนสามร้อยหกสิบองศาขึ้นก่อน แล้วค่อยเก็บขานะครับ เพราะว่ามันจะแทงมือนะ อย่างเคสที่ผมทำให้ดูนี่คือผมพลาดเองนะฮะ มันแทงมือ เนี่ยเราก็จับตรงข้อไว้ แล้วก็ดันขึ้น สุดแล้วนะครับผม ก็สุดแล้ว แล้วก็เอาตัวสามร้อยหกสิบองศาลง แล้วก็กดสองครั้ง จบแล้ว อันนี้คือเก็บแล้วนะครับผม นี่แหละคือขาหนึ่งข้างที่เราใช้เป็นเครื่องช่วยในการถ่ายคลิป ถ่ายวิดีโอต่างๆ เราไม่ต้องซื้ออะไรแพงๆมาก เราซื้อแค่นี้เพียงพอแล้วพี่จ๋า สำหรับคนที่หัดทำคลิป สำหรับคนที่มีรายได้ไม่เยอะๆ แนะนำตัวนี้เลยแค่สามเก้าเก้า สามเก้าเก้า แล้วพี่ๆจะลืมขาตั้งกล้องตัวอื่นไปเลย พี่ๆไม่ต้องมีหลายตัว มีตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้น แล้วพี่ๆก็ซื้อไฟเพิ่ม แค่นั้นเอง ไฟก็ไม่ได้แพงพี่จ๋า ร้อยกว่าบาทนะฮะ แนะนำให้ลองเปิดใจ ความแข็งแรงไม่ต้องพูดถึงความแข็งแรงดีนะ